ตอนที่ 9
ขอโทษด้วย ข้ามาสาย
เฮ้ยหลินวินหลินวินมาแล้ว
ผู้อาวุโสโปรดอภัยด้วย
ตามกฎแล้วเจ้ามาสายครึ่งก้านทูบยังประลองได้อยู่แต่ต้องต่อให้คู่ต่อสู้3กระบวนท่า
ได้เลย
มีกฎแบบนี้ด้วยเหรอนี่ ไม่เลวนะ หลินวินใช้โอกาสตอนที่ข้ายังไม่ซัดเจ้า ข้าแนะนำให้เจ้าสละสิทธิ์
อย่ามั่นใจเกินไปนักสิใครชนะใครแพ้ก็ยังไม่แน่
เฮ้ย เจ้าหนูเจ้าบ้ามากเลยนะเนี่ยงั้นข้าจะสงเคราะห์ให้
เริ่มได้
ฮะเจ้าเก่งแต่พูดได้ไง หากาพฤกษ์ปิดลิว แพ้ไปซะ ฮะอ้าว อะไรกันเนี่ย จะบ้ากระมัง ไอ้กระบี่กวาดล้าง
ครบ3กระบวนท่าแล้ว พยัคฆ์คำรามปา เฮ้ย
ยายดวงไม่ดีอีกแล้ว
ข้าขอประกาศหลินหวินเป็นผู้ชนะ
ศิษย์พี่เหลียงออกมือแล้ว
นึกไม่ถึงว่าหลินหวินจะฝึกหมัดพยัคฆ์ได้จนสำเร็จ คู่ต่อไป หลินหวินปะทะมาขุย
มาแล้วมาแล้ว
เออนี่หมาขุยไม่ธรรมดานะถึงตอนนี้ยังไม่เคยแพ้เลยข้าว่าหลินหวินต้องแพ้แน่นอน เฮ้ยเป็นแค่ทาสกระบี่คิดจะมาลองวิชามันกับข้ามาขุยหรือ ชักกระบี่ของเจ้าออกมา
ศิษย์พี่มาอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าข้าไม่ชักกระบี่เพียงแต่การประลองนี้ไม่จำเป็นต้องใช้
มาเลย เฮ้ยอวดดีวิชาแขนเหล็กย่าเฮ้ย ยี่ เดี๋ยวดูนี่ กล้ามเป็นมัดล็อกคอแกหักได้เลยเดี๋ยวเจอ
ร่างกายแข็งแกร่งมาก
น่าสนใจ วิชาแขนเหล็กของหมาขุยน่าจะฝึกมานานแล้ว วีฝาน เจ้าคิดว่าอย่างไร
ถึงหมาขุยจะแข็งแกร่งแต่เอาชนะหลินหวินไม่ได้หรอก
โธ่ทำไมถึงคิดเช่นนี้
ตั้งแต่หลินหวินเข้ามาเป็นศิษย์สายนอกพลังยุทธก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเดือนที่แล้วไม่เพียงทำภารกิจหินวิญญาณสำเร็จแต่ยังฆ่าจอมโจรขวางเยี่ยนได้ด้วย
จริงหรือ
จริงแท้แน่นอนลูกยังอย่างเชิงไปด้วยหลินหวินคนนี้มีความสามารถพอตัว
รีบสู้รีบจบ ดูให้ดี เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย
บ้าชะมัดเจ้าหมอนี่ใส่เกราะสะท้อนหรือไงมือชาไปหมดแล้ว
เฮ้ย นี่เพิ่งจะเริ่มต้น หมัดเมฆเมฆาหมัดเมฆาม่วงศิษย์พี่หมาสำเร็จวิชาเมฆาม่วงแล้วเป็นวิชาหมัดที่รุนแรงมากเจ้าหลินหวีรับมือไม่ได้เลยย่าเฮ้ย
นี่ก็คือหมัดเมฆาม่วงเหรอ
งงแล้วสิ ย่าเฮ้ย
ทุกครั้งที่ปล่อยหมัดออกมาอานุภาพจะเพิ่มขึ้น
เฮ้ยหัวร้อนเอาไหม
ดี
เดี๋ยวดูนี่
พยักลงเขา
ย่าเฮ้ย ลงไปซะเถอะ
เกือบแล้วเชียว ประเมินเขาต่ำไปหน่อย
วีฟานตอนนี้เจ้ายังมั่นใจว่าหลินหวินจะชนะอยู่ไหมหมัดเมฆาม่วงของต้าเฉิงรับมือไม่ง่ายนะ
พลังของหลินหวินไม่ได้มีแค่นี้ ลูกยังคิดว่าหลินหวินแข็งแกร่งกว่า
ใช้แต่กำลังยากไปหน่อยขืนเป็นแบบนี้กระดูกได้หักหมดแน่ต้องทำลายประตูชี่ของเขา
กล้าใจลอยหรือนี่
เคล็ดวิชาหานป่า
ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยโอ้ย โอ้ยหัวโดนเฮ้ยเปล่าประโยชน์ ย่าเฮ้ย เจ้าทำลายการป้องกันของข้าไม่ได้ มานี่เลย จะลอบโจมตีหรือไรเดียงสา
แย่แล้ว
ย่าเฮ้ย เฮ้โดนย่าเฮ้ยเข้าไปแบบเต็มแรงเป็นไงจุกเลยจุกนะนั่น
ช่วยไม่ได้แล้ว
สมน้ำหน้า โอ้ยแค่นี้ก็ไม่ไหวหรือ จะชนะแล้ว
ถ้าโดนหมัดนี้เข้าไปต้องแพ้แน่ แต่ว่าข้าไม่นั่งรอความตายเฉยๆหรอก ร้อยอสูรคำนับ เฮ้อ
หมัดเมฆาม่วง ย่าเฮ้ยว้ายต้านไม่ไหว
โอ้โห นี่มัน อะไรกันครับเนี่ย
หมัดพยัคฆ์ขั้นสูงสุด
บ้าแล้วเชียว
หมัดพยัคฆ์ขั้นสูงสุดหมัดกระบี่รวมเป็นหนึ่งต่อไปเด็กคนนี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่ วีฟาน หากหลินหวินเข้าสำนักในได้งานประลองสี่สำนักครั้งนี้ก็จะพาเขาไปด้วยต่อให้ความสามารถไม่ถึงลงสนามไม่ได้แต่ได้สังเกตการแข่งของยอดฝีมือในระยะใกล้ก็เป็นผลดีกับเขา
ครับ
ผู้อาวุโสประกาศว่าข้าชนะได้แล้วมั้ง
โอ้อ๋อ ใช่ใช่ ข้าขอประกาศหลินหวิน
ช้าก่อน
มาขุยเจ้าจะทำอะไรจะก่อกวนงานประลองเหรอ
แข น มีกล้า แต่ข้าไม่ยอมอ่ะ เขาเล่นกง
โกงเหรอ เจ้าหมายความว่ายังไง
ไม่ทราบว่านี่เป็นบาดแผลที่เกิดจากหมัดพยัคฆ์ได้หรือ ฟ้องเลยฟ้องนี่เห็นไหมมีแผลนี่ฟ้อง
เกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ
ข้าไม่สนแพ้ชนะ ขอเพียงเขายอมรับใช้อาวุธลับในการประลองทำลายวิชาแขนเหล็กของข้าได้ เป็นทาสกระบี่ไม่น่าอาย ที่น่าอายคือใช้วิธีการต่ำช้าแบบนี้
โอ้โหต่ำช้าเร็วทรามเกินไปละ
ใส่หัวไปเลยไอ้ทาสกระบี่
ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้ฮะ
ขายหน้าไปไปชิวออกไปขายขี้หน้า
เหลวไหล
ไม่ต้องตกใจให้ผู้อาวุโสหลิวจัดการก็พอ
เรื่องที่ไม่ได้ทำ
หัวไป
ข้าไม่ยอมรับหรอก หากเจ้าไม่เชื่อก็มาค้นตัวข้าได้
ทุกคนเงียบ
ชิว
หมัดพยัคฆ์ของหลินหวินฝึกฝนจนหมัดกับกระบี่รวมเป็นหนึ่งมีบาดแผลจากกระบี่จุดเดียวพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นอาวุธลับ อีกอย่างหลินหวินก็ยอมให้ค้นตัวแล้วไม่ใช่เหรอ ผลจะเป็นยังไงแค่ค้นก็รู้แล้ว
คนตัวก็ได้ แต่หากเจออาวุธลับบนตัวเจ้าแล้วก็ทายกระบี่อย่างเจ้าต้องคุกเข่ากราบขอโทษข้ามาคุย
ได้
กล้าเปล่า ไม่มีจริงๆหรือ เฮ้ยถุงเก็บของต้องอยู่ในถุงเก็บของแน่ๆ
จะดูก็ได้ แต่ถ้าไม่มี เจ้าก็ต้องคุกเข่า แล้วกราบขอโทษข้า
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ไหนเช็คก่อน โอ้ยมีแต่ขยะเว้ย
มีไหม
อาวุธลับซ่อนอยู่อันนี้ต้องเป็นอันนี้นะนี่ไงนี่เจอแล้ว
หยุดนะ วางลงเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับทุกคนผมคือนักเขียนนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้าเย่หรูหัวครับสแกน QR Code ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนิยายจ้งเหิงมาอ่านนิยายต้นฉบับด้วยกันปลดล็อกบทละครล่วงหน้ากันนะครับ
หยุดนะหลินหวินข่มขู่ศิษย์ร่วมสำนักใช้ได้ที่ไหนกัน
มาคุยยั่วยุข้าก่อน ข้าแค่จะทวงความยุติธรรม คุกเข่าลง ยิ่งเดินหน้ากลับยิ่งไกลยิ่งถอยหลังกลับยิ่งเร่งเจ้ามาได้อย่างไร
ส่งจดหมายนะสิ
ที่แท้ก็เขานี่เองไปเมืองไปสุยกับข้า
กระดูกเพลิงโลหิตเจ้ามีกระดูกเพลิงโลหิตด้วยเหรอเนี่ย
นี่มัน
ดอกไม้เริ่มจากที่ใด
无心之所向，无畏深海；无心之所望，不惧高岗。若心头欢喜，便在繁华茁壮衣裳；若思虑生机，便成泪洒霓裳无量。无盼君之悔，无思君之归游四方。无念君之泪，化作天上的水和泪。一夕微风拨青云，远傲不凌云。回眸天水雨落又思君。阔别宗门深树在，共枕了天地。从夜山乱叠翠无处寻，两扇门开不见客，随千言万语。今时今日能与谁共听？几剑如雨，谁绕的？冲破了绝局，终是击破云霄放人去。